บทที่ 8 ตราผนึกดวงที่ 7
เมื่อลูกแกะทรงเปิดตราผนึกดวงที่เจ็ด เกิดความเงียบในสวรรค์เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
การอธิษฐานภาวนาของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์
ข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์เจ็ดองค์ที่ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ได้รับแตรเจ็ดคัน ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง ถือถาดทองคำสำหรับเผากำยานถวาย มายืนอยู่หน้าพระแท่นบูชา ทูตสวรรค์องค์นี้ได้รับกำยานมาเพื่อถวายร่วมกับคำอธิษฐานภาวนา ของผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บนพระแท่นทองคำซึ่งอยู่หน้าพระบัลลังก์ ควันของกำยานจากมือของทูตสวรรค์ พร้อมกับคำอธิษฐานภาวนาของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลอยขึ้นไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ทูตสวรรค์นำถาดทองคำสำหรับเผากำยาน มาตักถ่านไฟจากพระแท่นบูชาจนเต็ม แล้วโยนลงไปบนแผ่นดิน ทันใดนั้นก็เกิดฟ้าแลบฟ้าร้องเสียงดังและแผ่นดินไหว
แตรสี่คันแรก
ทูตสวรรค์ทั้งเจ็ดองค์ที่ถือแตรเจ็ดคันเตรียมเป่าแตร ทูตสวรรค์องค์แรกเป่าแตร ลูกเห็บและไฟผสมกับเลือดตกลงมายังแผ่นดิน1 ใน 3ของแผ่นดินลุกไหม้1 ใน 3ของต้นไม้ลุกไหม้ และหญ้าเขียวทั้งหมดก็ลุกไหม้ด้วย ทูตสวรรค์องค์ที่สองเป่าแตร ไฟลูกใหญ่เท่าภูเขาตกลงไปในทะเล1 ใน 3ของทะเลกลายเป็นเลือด1 ใน 3ของสัตว์ทะเลตาย และ1 ใน 3ของบรรดาเรือก็ถูกทำลาย ทูตสวรรค์องค์ที่สามเป่าแตร ดาวใหญ่ดวงหนึ่งลุกเป็นไฟเหมือนคบเพลิง ตกจากท้องฟ้าลงไปยัง1 ใน 3ของแม่น้ำและตาน้ำทั้งหลาย ดาวดวงนี้มีชื่อว่าบรเพชร และ1 ใน 3ของน้ำก็กลายเป็นบรเพชร มนุษย์จำนวนมากตายเพราะน้ำมีรสขมมาก ทูตสวรรค์องค์ที่สี่เป่าแตร1 ใน 3ของดวงอาทิตย์1 ใน 3ของดวงจันทร์ และ1 ใน 3ของดวงดาวถูกทำลายจนมืดไป1 ใน 3กลางวันดับมืดลง1 ใน 3และกลางคืนก็ดับมืดลง1 ใน 3เช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าเห็นและได้ยินเสียงนกอินทรีตัวหนึ่ง ที่บินอยู่กลางท้องฟ้าร้องเสียงดังว่า
วิบัติ วิบัติ วิบัติจงเกิดแก่ผู้อาศัยอยู่บนแผ่นดิน เพราะทูตสวรรค์อีก3 องค์กำลังจะเป่าแตร